รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดโครงการส่งเสริมทักษะทางวิชาการให้กับศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตดิกา ให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชน เพื่อร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมการเรียนรู้ทางศาสนาให้คงอยู่คู่ท้องถิ่น ดังนี้ วันที่ สอง ธันวาคม ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามมัสยิดมูฮัมหมัดียะ บ้านห้วยลึก ตำบลควนโพ อำเภอเมืองสตูล และมัสยิดซอลาฮุดดีน ผังปามสาม ตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง วันที่ เก้า ธันวาคม ณ มัสยิดอามาดียะ ปันจอ ตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดน วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ณ โรงเรียนบ้านวังตง ตำบลนาทร อำเภอทุ่งว่า วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ณ มัสยิดบ้านควนสไนตำบลกำแพง อำเภอละงู วันที่ สามสิบ ธันวาคม ณ มัสยิดดาลุนวุสตอ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง และวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ณ มัสยิดกลางแประ บ้านควนเก ตำบลแประ อำเภอท่าแพ สาม ธันวาคม อบจ.สตูล จัดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การบูรณาการการจัดการเรียนการสอนแบบองค์รวม โดยใช้แนวทางจินตคณิต ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด ณ ห้องประชุม อาคารเรียน สาม โรงเรียนนิคมพัฒนาผัง หก เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำความรู้ที่ได้รับมาขยายผลต่อ และใช้ประโยชน์กับนักเรียน สถานศึกษาและชุมชน สี่ถึงสิบ ธันวาคม อบจ.สตูล ร่วมกับอบต.ปากน้ำ จัดโครงการแข่งขันตกปลาบาราฟิชชิ่งคัพ ครั้งที่ ยี่สิบสอง และมหกรรมอาหารสุขภาพ ปลอดภัย อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ ณ จุดชมวิวชายหาดปากบารา ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจของตำบลปากน้ำ และจังหวัดสตูลให้แพร่หลาย ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางทะเล และอาหารทะเลของตำบลปากน้ำ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมเศรษฐกิจระดับฐานราก กระจายรายได้ในชุมชน ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ได้แก่ การแข่งขันตกปลาในท้องทะเลอันดามัน การจำหน่ายอาหารของชมรม ร้านอาหาร การแสดงบนเวที และการแสดงของศิลปินต่างๆ ห้า ธันวาคม อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวสุพรทองอิน รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร จำนวน แปดสิบเก้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล เวลา แปดนาฬิกา นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการ เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล หก ธันวาคม กองช่างและสำนักปลัดอบจ.สตูล เร่งเข้าทำความสะอาดบ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ย เพื่อกลับมาให้บริการได้ตามปกติ เนื่องจากเกิดเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ่อน้ำพุร้อน ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง เจ็ด ธันวาคม อบจ.สตูล จัดงานแถลงข่าวมหกรรมกีฬาสตูลลีก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม อบจ.สตูล ชั้น สี่ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในจังหวัดสตูล ได้รับทราบการจัดการแข่งขันกีฬาสตูลลีก ซึ่งมีจำนวน สาม ชนิดกีฬา ได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล และตะกร้อ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และสื่อมวลชนจำนวนมากเข้าร่วมงาน แปด ธันวาคม อบจ.สตูล ร่วมจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อแสดงเจตนารมณ์ของผู้นำทางการเมืองที่ร่วมกับภาคีทุกภาคส่วน มีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างต่อเนื่อง และปลุกกระแสสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต มุ่งยกระดับค่าดัชนีการรับรู้การทุจริต ณ บริเวณห้องโถง อบจ.สตูล ชั้นหนึ่ง สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จัดโครงการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากร ด้านประชาสัมพันธ์สู่การเป็นนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพแบบบูรณาการ ให้แก่คณะทำงานประชาสัมพันธ์ อบจ.สตูล เครือข่ายประชาสัมพันธ์ และผู้รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสตูล จำนวน แปดสิบ คน ณ ห้องประชุมศูนย์ข้อมูลสารสนเทศการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ชั้นสอง อำเภอเมืองสตูลเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ขององค์กร สร้างภาคีเครือข่ายและส่งเสริมองค์ความรู้ ตลอดจนสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสื่อมวลชนและเครือข่ายงานประชาสัมพันธ์ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคม คณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลโครงการ กองทุนฟื้นฟูและสมรรถภาพจังหวัดสตูล พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการติดตั้งราวจับอุ่นใจ โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย และโครงการศูนย์บริการอุปกรณ์ทางการแพทย์ ณ พื้นที่ที่ได้รับการติดตั้งราวจับอุ่นใจ และโครงการดังกล่าวทั้ง เจ็ด อำเภอของจังหวัดสตูล สิบหก ธันวาคม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดพิธีเปิดโครงการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลสตูลลีก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ ยิมเนเซียมสนามกีฬา อบต.ควนสตอ อำเภอควนโดน โดยแบ่งเป็น สอง ประเภท ได้แก่ ประเภทเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และประเภทประชาชนทั่วไปหญิงอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนที่มีความสามารถและมีศักยภาพด้านกีฬา เข้าสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สำนักงานเลขานุการอบจ.สตูล จัดโครงการอบจ.พบประชาชนครั้งที่สอง ณ โรงเรียนผังปามเจ็ด ตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง โดยนำหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกพบปะเยี่ยมเยือนให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน ได้แก่การให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆที่ประชาชนควรรู้ การสาธิตและบริการตัดผม การนวดแผนไทย การทำหมันสัตว์ การแจกพันไม้มีค่าเพื่อเศรษฐกิจ จำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้าราคาถูก การแสดงบนเวที พร้อมทั้งจัดประชุมประชาคม เพื่อรับทราบปัญหาความต้องการจากประชาชน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จากการประชุมสภาการศึกษา อบจ.สตูล ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการขับเคลื่อนอนาคตสตูลด้านการศึกษา ณ ห้องประชุม อบจ.สตูลชั้น สี่ เพื่อแจ้งผลดำเนินการโครงการ กิจกรรมของ อบจ.สตูลด้านการศึกษา รวมทั้งการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนในสังกัด อบจ.สตูล เทศบาลเมืองสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสตูล และสำนักงานการศึกษาเอกชนสตูล สรุปภาพรวมการศึกษาของจังหวัดสตูล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อพิจารณารายละเอียดบทบาทหน้าที่ของสภาการศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการสภาศึกษาเพิ่มเติม และกำหนดการประชุมสภาการศึกษา อบจ.สตูล ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบสาม ธันวาคม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดพิธีเปิดโครงการจัดการแข่งขันตะกร้อสตูลลีก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ยิมเนเซียมสนามกีฬาเทศบาลตำบลฉลุง อำเภอเมืองสตูล แบ่งออกเป็น สาม รุ่น ได้แก่ รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสาม ปี รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และรุ่นประชาชน เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนที่มีความสามารถและมีศักยภาพด้านกีฬา เข้าสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัด อบจ.สตูลทุกท่าน